พูดเรื่องอะไรนะเจ้ากรรมนายเวรเหรอเป็นไงอะลูก
ใช่แต่แม่ใช่ครับแต่ว่าแม่จะ
เดี๋ยวแม่แม่ขออนุญาตอัดเสียงหน่อยนะครับ
ใช่ยังพูดอยู่ดีนะครับ
ครับ
แล้วกรรมนายเวร ทำเกิดมาจากผลกรรมของเรา
เจ้ากรรมนายเวรน่ะลูกแล้วถ้าสมมติว่าที่น้องเคยบอกคนที่มีสัมภเวสีตามเนี่ย ถ้าไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรน่ะยังช่วยได้ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรถ้าเขาไม่ยอมแล้วเป็นไงอะลูก
คือสัมภเวสี กับเจ้ากรรมนายเวรพร้อมรวมกันก็จะแก้ไม่ได้เลย
ถ้าเขาไม่ยอมมาเหรอ
ใครเขาไม่ยอมอะไรทั้งนั้นไม่ยอม ไม่รับผลกรรมไม่รับผลบุญเลย
อ๋อไม่รับผลบุญแล้วถ้าเราทำบุญกรวดน้ำไปให้เขารับไหมลูกถ้าเขาไม่ยอม
ไม่รับ
แล้วมันมีบางคนที่บางทีเขารับมีไหมหรือว่ายังไง
แทบจะไม่มี
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยยอมมาเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วเวลาน้องไนท์น้องไนท์สื่อสารกับเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ยอมเขาจะบอกน้องไนท์ว่าไงอะลูก
กูไม่ยอม
อ๋อเขาจะบอกเขาไม่ยอม อืมแล้วถ้าเกิดว่าเขา เขายอมเขาจะบอกว่าไงอะเขาจะบอกว่าให้ให้ทำอะไรไหมหรือว่ายังไง
เขาจะบอกให้ทำอะไร
อ๋อหมายถึงว่าให้ทำอะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วถ้าเขาไม่ยอมจริงๆเราจะทำยังไงได้บ้างอะลูก
เราทำอะไรไม่ได้เลย
ก็ต้องทำสมาธิทำอะไรไปใช่ไหม
แต่เขาจะไม่รับผลบุญ
เขาจะไม่รับเหรอ
เขาจะไม่รับอะไรเลย
อืม แล้วมันไม่มีอะไรที่จะแบบบรรเทาได้บ้างเลยอะลูก
ไม่มีเลย
หรือว่าเราต้องทำจนเขาใจอ่อนไหม
ทำอะไรใจออกไม่ได้เลย
ถ้าเขาไม่ยอมอะเหรอ
อยากจะฆ่ามาก
เหรอ น้องเคยเห็นนะแบบนั้นแล้วเขาจะมาแบบเป็นลักษณะแบบไหนอะลูกถ้าเขาไม่ยอมมากๆเป็นเงาสีดำอะ
มันแบบผิวสีดำ แบบตาสีแดง
เหรอหมายถึง
แล้วก็แบบเห็นเหมือนจะฆ่า
อ๋อฆ่าคนที่แบบเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเขาอะเหรอ
ใช่
อืม แล้วเวลาเขาบอกน้องไนท์เขาจะบอกว่ายังไงนะครับ
จะขอเหรอ เขาจะขอร้องไงไม่ว่าไม่ให้ยุ่ง
อ๋อขอร้องน้องว่าอย่าอย่ายุ่งอะไรประมาณแบบนี้อะเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ